But it's too late now. I remember
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับเฮียบอยซอยถี่นะ กับเกมใหม่ครับ กับเกมชื่อว่า Heist stakes นะครับ เกมนี้เป็นเกมของค่าย pg นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เอาทุนมา สองร้อย เนี่ยจะบวกเท่าไหร่นะกับเกมใหม่จากค่าย pg นะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว อย่าลืมนะฮะ ก่อนที่จะไปเล่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว ลุยฮะ วันนี้ทุน สองร้อย นะครับ จะได้เท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่นะ มาดูกันก่อน เกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะครับ นะเราต้อง bet ไปอย่างเดียวนะ เราจะใช้สูตรเดิมนะฮะการเดินเดินเบ็ทนะครับ อ่ะมาดูกันหน่อยนะว่าอะไรมันได้ยังไงบ้าง แพงสุดนี่นะครับ จะเป็นตู้เซฟนะครับ ตู้เซฟ แล้วก็มีถุงทองถุงเงินนะ ต่างๆ มีเงินมีกระเป๋าเศษเหรียญนะ แล้วก็ตัวอักษร การเรียงเนี่ยโหมี Unlimited Y ด้วยนะครับ อ่ะ ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นแบบว่าคอนเทนต์ใหม่ของเขานะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะ ไปครับ เราลองที่เท่าไหร่ดี ห้าบาทแล้วกันนะ ทุนสองร้อยนะครับ ไปครับ ค่อยๆเล่นนะฮะ แนะนำเลยนะครับว่าเกมนี้เกมใหม่ แล้วก็ไม่อยากให้เล่นตามนะครับ เราเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แตกครับ เบ็ทเพิ่มครับ ไปครับ ทุนสองร้อย ดูกัน ใส่เพิ่มไปครับ มาแล้วฮะ วายไหมครับ เห็นแบบนี้คือยังไง ไปต่อ เพิ่มครับ สองร้อยฮะ มาแล้วครับ แตกไปยี่สิบหกบาทนะ แทงสี่สิบ โอ้ย ยังไง ยังไง ไปต่อ scatter มา scatter มาไหม มาไหมมา แหม ดวงเขาดีจริงๆนะ เข้าตอนไม้สี่สิบนะครับผม scatter นะฮะ จัดไปครับ ฟรีสิบนะ free spin ไปสิบทีนะฮะ มีอะไรเพิ่มอีกไหมเนี่ย free spin เขาไม่มีนะ ไปครับ ตาที่หนึ่งครับ ตาที่สองครับ เกลือหนักเลยฮะ ไม่เกลือต้องไม่เกลือ ตอนนี้คูณหนึ่งอยู่นะ ถ้าแตกน่าจะมีคูณเพิ่มนะ ไปนะครับ แตกไปหนึ่งนะฮะ ไหลมาลูก ไหลมาลูก เอเข้ามา เอเข้ามา โอ้ย คูณสามนะ มันมันแตกเนี่ยจะคูณไปเรื่อยนะ ตอนนี้คูณสามแล้วเหลือสามที โอ้ย ติดวายนิดนึงนะ ช่วยชีวิตนะครับ เคขาดไปตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ โอ้เสียดาย ขอเจมา เจมาแถวนี้ เจมา โอ้ย ไม่มานะที่สุดท้ายครับ โอ้โห เข้า free spin ทั้งทีแม่งแตกมานิดนึงคูณห้านะ สูงสุดนะได้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเค ทุนสองร้อยนะ ค่อยๆไปเรื่อยนะ แต่เราต้อง rebet นะครับ ห้าบาท หรือว่าลดลงอีกนิดนึงไหม สามบาทแล้วกัน ทุนน้อย ไปเรื่อย เข้า scatter อีกแล้วเหรอ สองตาติดเลยนะ แหม ไม่เข้านะครับ ไปต่อครับ เดิน bet เพิ่มไปหน่อยนะ พยายามอย่า bet กับเงินจำนวนเท่าเดิมนะครับ เดิน bet ไปเรื่อยนะครับ เราจะได้แบบว่า มีโอกาสในการแตกไม้ของสูงบ้างนะ ไปครับ สี่สิบ ไม้นี้เข้า scatter สี่สิบอีกไหม ไม่มีให้เข้านะ ยังได้ A ติดมานิดนึงนะครับ ขออีกตัวหนึ่ง มาไหม ไม่มานะ ได้กระเป๋าเงินไปนิดนึงนะครับ ลุ้นต่อครับ scatter มาฮะ มีไฟฉายๆอย่างนี้ด้วยนะ เท่นะ เท่นะ ไปครับ ทุนสองร้อยนะ ยังได้อยู่นะครับ แทงสี่สิบแตกหกบาท A ไหลมาขอ Q มา Q มาตัวหนึ่ง Q มาตัวหนึ่ง มานี่ Q มา ขออะไรกระเป๋าไหม กระเป๋าไหม ไม่มานะกระเป๋านะ ไปต่อครับ โอ้ยลืมดีนะ แต่ก็ต้อง rebet หน่อยนะ สามบาท ไปครับ บวกไป J ฮะ ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่ แม่แตกมา เจ็ดสิบห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปต่อ เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ ไปหัวร้อนกับมัน เรียบร้อย เหลือร้อยยี่ โอ้ย อะไรเข้าไหมเนี่ย วายเข้าเนี่ย เป็นไง ไหลมา วายต่อเนื่องครับ ขอ K มา K K มา K ไม่มานะ โห เสียดายนะครับ แต่ก็ต้อง rebet นะครับ ไปห้าบาท ทุนสองร้อยจะอยู่ได้นานขนาดไหนเนี่ย ไปต่อครับ โอ้ย เสียดายค่ะ K ไปตัวหนึ่ง scatter มา ไม้สี่สิบเนี่ย ไปต่อ ห้าสิบครับ ห้าสิบ อือหือ ไปทีหนึ่ง โอ้ย เอาไงเนี่ย ไม่เอาดีกว่านะ มันตังมันไม่พอนะ ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยไปตั้งหลักหน่อย เออ เก็บเล็กผสมน้อยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรู้เลย แตกไม่ต้องเบิร์น เดะ แตกไม่ต้องเดินนะ ไม่แตกเดิน อืม เดี๋ยวรู้เลย <laughs> ขึ้นอย่างหง <laughs> เออ โห ได้ถูกกำไรมาเก้าบาท <laughs> รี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 ก่อน รีก่อน เกมนี้ก็ ถือว่ามีของให้เล่นเยอะนะครับ ลองมาเล่นดูนะ สาวสาวปล้นแบงค์นะครับ เกมนี้ หมดแล้วนะโอ้ยยังไงวายไหมเออไหลมา ขอมาขอเคมา เฮ้ยยังได้อยู่เคมา เคเคมาเออต้องอย่างนี้โอ้ย บวกไปยาวๆโอ้ยไหลขอเคมาเคโอ้ยเคไม่มานะ สี่ร้อยยี่สิบนะโอ้ยเห็นไหมบอกแล้วต้องใจเย็นนะ อ่า rebet ใหม่นะ rebet ใหม่เอออันนี้ก็ดีนะไอแถววายตรงกลางเนี่ยผมว่าโอเคเลย กำไรมาแล้วนะครับตอนนี้สองร้อยยี่สิบหกบาทนะครับเอามาสองร้อย ไปเรื่อยครับ หาตังค์กินข้าวนะวันนี้ ติดวายอีกไหมติดวายอีกแล้วนะโอ้ยมาไหลมาไหลมาโอ้โหได้ทีเดียวนะยังโอเคนะ ยังได้เก้าสิบนะอ่ะ rebet เหมือนเดิมนะครับ โอ้ย เอ มา เอ มาอย่างต่อเนื่องโอ้ยมามาอีกไหม โอ้ย scatter โผล่มานิดนึงนะฮะไปต่อครับ เออยังได้อยู่ J ไม่มีนะไม่มี J นะครับ อ่าเดี๋ยวเพิ่งเมื่อกี้แตกเราต้องไม่เดิน ไปต่อครับเดินเบ็ดไปเรื่อยครับ วันนี้ขอกำไรสักเท่าไหร่ดี พอได้ค่าขนมแล้วกันนะพันหนึ่ง พอไหม ตังค์ที่เล่นเนี่ยกูพอไหม ไปต่อ เออแตกหน่อยนะแทงสามสิบได้ยี่สิบสี่บาทนะครับแหมรวยแน่ๆเลย แตกแล้วต้องดี แตกแล้วต้องดี ไปต่อ เข้า scatter ไปทีหนึ่งเองแล้วเนี่ย เราลุ้นเข้า scatter อีกสักทีแบบนี่ไงล่ะพูดไม่ทันขาดคำพูดไม่ทันขาดคำแหม ของเขาดีจริงๆนะฮะ เข้าตอนไม้สิบบาทนะโอเคนะไปลุ้นกันว่ารอบนี้ scatter เนี่ยจะแตกเท่าไหร่นะครับไปลุย สิบทีครับ ตรงนี้ขึ้นคูณไปเรื่อยนะมาดูกันว่าจะคูณสูงสุดเท่าไหร่นะเมื่อกี้เราคูณห้านะครับ โอ้ย มาดิวายเข้าตรงกลางโอ้ยจับ จับเลยโอ้โหแม่งเข้ามาทีเดียว คูณสองนะตอนนี้อ่ะไปครับคูณสาม คูณสามครับไปขออีกขออีกขออีกหน่อยเร็ว เข้า scatter ทีขออีกหน่อยเร็ว เข้าวายตรงกลางแล้วนะครับมามาขอต่อเนื่อง A มา A มาบอกแล้ว A ต้องมาแล้ว J มา J J มาไหมไม่มา J J J มาเอา ของดี ของดี โอ้ยพอพอแล้วคูณเจ็ดรอบนี้เห็นไหมครับกำไรหนึ่งพันโอ้โห บอกแล้วทุนสองร้อยก็ปั้นได้นะครับนะทุนสองร้อยก็ปั้นได้ mega win มาแล้วนะครับผมแหม เกมใหม่ฮะ นี่จริงๆเกมนี้ผมเพิ่งเข้ามาได้ครั้งแรกเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นต้องมานะ super mega win นะครับ เข้า free spin ไม้ละสิบนี่ไม่อยากจะคิดถ้าเกิดเข้าตอนสี่สิบรอบแรกนี่จะได้เท่าไหร่นะครับปิดไปแปดร้อยสิบห้าบาทนะครับสำหรับ free spin รอบนี้ผมว่าได้กำไรมาแล้วพันหนึ่งผมพอแค่นี้ดีกว่า นะ free spin สุดท้ายนะครับยังได้ไปอีกนิดหน่อยนะ เบ็ดเสร็จได้ตังค์ไปทั้งหมดแปดร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับผมนะ โอเคเลยนะ พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับได้กำไรมาแล้ว หนึ่งพันแปดสิบสาม บาทนะครับ เกมนี้ก็แนะนำนะเป็นค่าย pg สำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวเฮียจะ แปะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะสำหรับเกมนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดมีเกมใหม่แนะนำเนี่ยบอกเฮียในใต้คอมเมนต์แล้วก็ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีคอนเทนต์ดีๆมีโปรกิจกรรมดีๆมาแจกนะติดตามให้ดีในเพจเฮียบอยซอยถี่แล้วก็ช่องเฮียบอยซอยถี่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปใช้เงินก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ